ต่อไปเป็นอะไรดีแป๊บนึงนะ ต่อไปก็จะเป็นโกโจกับสุคุนะ เพราะว่าตัว โกโจสุคุนะเนี่ยมันเป็นเอาโกโจก่อนแล้วกัน อันนี้ใส่ตัวของแฟมิเลียนี้นะ เดี๋ยวลองใส่เป็น Memoria อันนี้ นี่ โจโจ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ลองเล่นดู damage จะอยู่ที่ 36,000หรอ โอเค น่าสนใจ เดี๋ยวไปดูกัน 36,000 จะขนาดไหน สุดยอดตัวละครหลาย ๆ ตัวตอนนี้คือกลับมา meta จริง ๆ เว้ย ก็คือกลับมาเล่นได้ดีกว่า มันอาจจะไม่ได้ meta มาก แต่คือกลับมาเล่นแบบ ใครที่ลงทุนไปเยอะแล้วแม่งตัวนั้นตก meta ไวแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ผมว่าอัปเดตเนี้ยเป็นอัปเดตที่น่าจะควรปั้น Memoria ที่ดีๆ สักอันหนึ่ง ตัวของอันนี้นะฮะโกโจเนี่ยมัน buff มาก่อนหน้านี้คือด้วย Familiar นะครับ เป็น fam อันแรกเลยนะ fam ประจำตัวเลย ถามว่าดีไหมคือตอนนั้นมันก็ว้าวอยู่แหละนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ โกโจ 75,000นะฮะ ดีประมาณ DPS ประมาณ 17,000คราวนี้เป็น แอนิเมชัน2ก็จะเป็นลาย200,000 กว่า แล้วก็จะเป็นแอนิเมชัน3 500,000นะครับ แล้วก็ เอาเป็นอะไรดี อัพตันเลยแล้วกัน ฟูลประมาณ1.3 ล้าน เดี๋ยวผมจะกด skill นะ damage จะเท่าไหร่1.6 ล้าน 1.7 ล้านแล้วกัน ว้าว ดีประมาณ DPS ก็ยังคงก็160,000อ่ะ ผมว่ามันก็เล่นได้นะ แต่ว่าใครจะเอา 10 วิมาลองเล่นวะ แล้วปัจจุบันคือมันมีตัวละคร Full AOE หลายตัวแล้วอ่ะ ก็ยังคง boost อยู่นะฮะ damage และฮิตเดียวด้วย กลายเป็นว่าเอามาเล่นได้แล้วกัน ไอ้ที่มันเป็นโจทย์กันเนี่ย ผมว่ามันจะเวอร์กว่า มันจะเวอร์กว่ามากๆ เดี๋ยวไปลองสุคุนะแล้วกัน อันนี้คือ boost buff ของลูเคียแล้วด้วยนะ เดี๋ยวดูสุคุนะดีกว่า โอเค ต่อไปก็คือตัวของคู่หูของเขาซูคุโนะผมว่าผมต้องเอา skin มันออกก่อนอ่ะ ผมจะเอา skin มาออกก่อน เพราะว่า skin เนี่ยคือมันแบบแย่มาก คุณดูดิ อะไรวะเนี่ย มันต้องอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เริ่มต้นก่อน เริ่มต้นตัวมันเนี่ย damage จะอยู่ที่ 13,000คือจริง ๆ แล้วอะต่อให้ไม่มี Memoria มาใส่อะตัวมันก็ยังเก่งอยู่นะ แต่การที่เราใส่ Memoria เนี่ย คือเราจะยกระดับตัวละครมันดูนะครับว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหน damage อยู่ที่ 38,000 God damn แล้วก็เซตมาวางตรงนี้ เอามา นี่คือสุคุนะนะครับ ใส่ Memoria นะฮะดู 100,000ด้วยความที่ passive ตัวนี้มันจะตีเบิ้ลนะทุกคน มันจะตีเบิ้ลนะครับ ก็จะประมาณ 200,000 40,000 20,000 ตีเบิ้ลก็คือ 40,000 แอนิเมชันนี้ล่ะ อันนี้ตี full นะครับ ก็จะเป็น 120,000แล้วก็ หมุนมันไม่หมุนเพราะว่ามันไม่มีมอนตัวใหม่นะอันนี้จะหมุนละ เพราะว่ามีมอนตัวใหม่ ต่อมาตัวนี้ ให้มันหมุนหน่อย โอ้โหโอ้โหอันนี้ 200,000นะครับแล้วก็อันนี้ จะเป็น 350,000นะครับ โอ้โหว้าว โอเคแล้วก็อัพตัน ประมาณ 400,000 428,000ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเดี๋ยวผมจะให้มันเก็บ stat damage ครับ ได้ไหม ไม่ได้โอเคเดี๋ยวผมให้มันเก็บตรงนี้ดีกว่า passive นะเฮ้ย คุณสังเกตป่ะว่าเหมือนอ๋อกรอบมันไปอยู่ด้านหลังแล้ว ดูดิ ทุกคนเห็นป่ะกรอบมันไปอยู่ด้านหลังแล้วเดี๋ยวผมจะเอามอนออกมาแล้วผมกด skill นะครับ ผมจะให้สุคุนะมันได้เก็บตัวของ passive ตรงนี้นับได้ damage มาอีกเท่าไหร่ 30% ป่ะ 30% คราวนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือนี่เลย488,000 DPS นะครับถ้ามันเบิ้ลถ้าไม่เบิ้ลก็คือ 240,000 ก็ดีครับก็คือเป็นตัวละครที่ คือเก่งมากเลยว่ะแม่งอะไรวะเนี่ย Memoria มันใส่แล้วมันขนาดนี้เลยวะนี่ขนาดผมไม่ใช่ 0.1 นะ ถ้าเป็น Memoria 0.1 นี่คงเวอร์มากครับคงเวอร์มากๆโอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวสุคุนะเดี๋ยวไปลองอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือโทจิทรงซีอูใส่การ์ดอะไรครับได้หมดเลยครับทรงใส่ได้หมดเลยจะเป็นคีก็ได้ แต่ผมมองว่าตัวระดับสูงๆจะดีกว่ามากครับ ดีอยู่แล้วดีขึ้นไปอีกครับสุคุนะจริงอันนี้คือมันดีขึ้นไปอีกเลย เดี๋ยวผมจะถอด Memoria นะครับแล้วผมก็จะเอา โทจิผมนะครับที่เป็นโมตรงนี้นะครับโทจิผมเนี่ย damage มันอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะ 9,000 นะครับแล้วผมจะใส่ Memoria เข้าไปนะครับ เป็นตัวที่คือจริงๆมันก็ meta อยู่นะไอตัวที่มันมีตัวโล่เนี่ยนะครับโล่ฟ้าๆเยอะๆเนี่ยไม่ว่าจะกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านนะครับโทจินะครับสกิดทีเดียวก็คือจบนะฮะ มาดูกันผมใส่ Memoria ของเอลซ่าเข้าไปนะครับก็ 35,000 ครับโอ้โห โคตรบ้าเลยนะ มาดูว่าจะ ขนาดไหนเชียว มันตัวละครหลายๆตัวมันคือเอาไปเล่นเป็นตัวละครหลักได้เลยถ้าเราใส่ Memoria อันนี้ผมจะ วางตรงนี้ นะผมเซตก่อน ผมเซตนะ โทจิครับ 1,364 นะ อันนี้คือด้วยความที่ผมเป็นJack of All นะ 50,000 52,000 DPS หมื่นกว่า โอเคแอนิเมชัน2ครับ เมื่อก่อนแอนิเมชันเยอะนะ ตัวละครนี้ นี่120,000โอเค120,000ก็25,000ต่อมานี้ Full AV ก็จะอยู่ที่ประมาณ 44,000โอเค แล้วก็ อันนี้ โห 66,000นะ แล้วก็จะเป็นเชงบิดแล้วก็อันนี้ เป็นโคนนะ 500,000นะครับ 90,000 โอเค อัพตัน 635,000 ยังไม่หมดแค่นั้นยังมีตัวของอันนี้ด้วย ก็คือ ถ้าเราเปลี่ยนโหมดเนี่ย damage มันก็จะเพิ่มใช่ไหมอ๋อ อันนี้มันทำ damage กับบอสแล้วนี่ อันนี้คือจะลบระยะมันจะไกลขึ้น นี่คือโหมดนะ ทำ damage กับบอสแรงขึ้น ระยะไกลขึ้น มี2โหมด ก็แสนกว่าก็ดูดีอยู่นะ ผมว่ามันก็เป็นตัวที่ เอามาเล่นได้แล้วกัน แต่ว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่า ไว้ใส่ตัวอื่นน่าจะดีกว่า เพราะจริงๆอะโลมันจริงๆอะมันเป็นแนวแบบ support นะครับ support ตัดโล่ เนี่ยประมาณเนี้ย แต่ผมก็ได้อยู่ได้อยู่หนึ่งตัวเท่าไหร่ 80,000ก็ขึ้น meta อยู่ขึ้น meta อยู่เอามาเล่นได้เอามาเล่นได้ถ้าใครมี น่าจะหมดแล้วอันนี้นะครับสำหรับจูจูสึ รอดูตัวอื่นกันต่อนะฮะจูจูสึหมดแล้วผมเอาแค่นี้แล้วกันมันไม่น่ามีแล้วป่ะอย่างโทจิยูจิอะไรพวกนั้นคงไม่ต้องหรอก